ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่าคอมเมนต์ ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์ตังค์ให้แน่เด้อทุกคน
Hi everyone, everything Singapore today tonight. สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคน มื้อนี้เจ๊ขาวก็มาอยู่ที่บ้านแหละ มาฮอดเมื่อวานก็ประมาณ 4 โมงนะ มาแล้วก็ไม่ นั่นแหละ มื้อนี้ตื่นสาย บ่สบาย กำลังจะออกไปขายเครื่องอยู่ฮ้าน เพราะว่าน้องสาวเพิ่นบ่อยู่เด้ น้องสาวเพิ่นไปขอนแก่น เจ๊ขาวก็เลยบ่ได้ไปอุบลกับทีมงาน กับพวกพี่ใหญ่ คำศรีจักสิได้ไปหรือบ่เนาะทุกคนนะ มันก็สิออกไปขายเครื่อง แล้วก็สิให้เบิ่งว่าฮ้านเจ๊ขาวขายหยังแน่ มีคนหลายบ่ช่วงนี้ก็คือว่าเลย แขกก็เริ่มน้อยลง แบบมันหน้าฝนได้แหละ เลยเด็กน้อยเขาจะเข้าโรงเรียนเด้ มันก็เลยประมาณนั้นแหละทุกคน เพราะว่าเขามีว่าสิตื่นมาแต่เช้า ตื่นบ่ได้ ปวดเนื้อปวดตัว บอกบ่ถืก ตื่นตั้งแต่ 6 โมง หากนอนพลิกไปพลิกมาเนาะทุกคน นี่ก็อยู่ฮ้านแล้ว น้องสาวส่งสิไปแต่เช้าพู้นแหละ มาแล้ว มาแล้ว แม่ไปแต่เช้าบ่นะ จะเด้อพวก บ่ นี่ใส่เบิ่งหน้าฮ้าน เสดา สบายดี คนเงียบเงียบเนาะ สุดยอดกันดี อันนี้ข้าวโขบเด้อทุกคน 15,000 กีบ แต่ก่อนขาย 5,000 ค่ะ 5,000 แล้วขึ้นมา 7,000 7,000 10,000 ตอนนี้ขึ้นมา 15,000 อันหนึ่ง 15,000 ตกเป็นเงินบาทก็ประมาณ 20 กว่าบาทนะ ประมาณ 20 ตีไป 25 บาท แล้วปิ้งไก่ ปิ้งไว้กับปิ้งไว้เรื่อยๆ เนาะ นี่ ปิ้งไก่ฮ้านเจ๊ขาวก็มีหลายราคา มื้อนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสั่งเจ็ดโต มื้อแลงจะไปส่งเขาเจ้าเนาะ อยู่บ้านพีน ทุกคน จักหน่อยใส่เบิ่งว่าเพิ่นเป็นไผนะทุกคน และเจ๊ขาวก็จะเอารูปเพิ่นขึ้นใน YouTube แหละ บอกเพิ่นแล้วเนาะทุกคน นี่ จีดำนะ เอ้าของขึ้นหน่อยแท้ บ่ สบายดีลูก อ่ะคือว่าให้เห็นหน้าสบายดีไหมดีๆมาขายซอยแม่ บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่มื้อนี้ วันเสาร์ บักบัวนะทุกคน ขายตามฤดูกาลแม่นบ่ อ้าวคือไปเช้าแท้มื้อนี้ คือสิไปเช้าแท้
ไปชัวร์เลยเนี่ย
สวยเลยซะบ่ มื้อนี้เพิ่นเอากระเจไปให้นะขอบใจเด้อ
คือมาไวแท้
มาเพราะน้องเพิ่นน้องบ่อยู่เด้ พากระเจโลดไปแล้วก็มาเพราะว่ามันลืม บ่แม่นเอายาให้ข้าเจ้าผัดหวานนะ สบายดีนะสบายดีเพิ่นแม่ หลานสาวเจ๊ขาว มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนมาเฝ้าห้านแต่เช้า เข้าไปก็ได้ท่านนั้นประมาณ4 โมง 3-4 โมงจังออกมาก็ได้ ตอนนี้กำลังสิเฮ็ดอันหยังก็ หมูกรอบเพราะว่าขายเฝอขายอย่างนั้นเด้ห้านเจ๊ขาว จักหน่อยสิปิ้งไก่เพิ่ม เฝอกะหมอแต่ก่อนเฮ็ดหม้อใหญ่ช่วงมันขายบ่ดีก็ได้เฮ็ดหม้อประมาณนี้กดปอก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  เครื่องมากก็ยังบ่ได้สักหยังจักดีทุกคน เอาดำมึงบ่ได้เฮ็ดข้าวอันนั้นบ่มื้อนี้ อยู่ไส มึงเฮ็ดอยู่ไส เอาบักพร้าวมึงดิ จักหน่อยสิเฮ็ดอันนั้นเนาะข้าวอันนั้นก็ข้าวเหมาคน ปิ้งเพิ่มนะทุกคนปิ้งปลาปิ้งใหม่ๆนี่ทุกคน เป็นปลาโจกใส่เบิ่งปึ๊บ ปลาโจกนี่ โอ้มันหล่น มือปีกนะทุกคนไป จักหน่อยสิปิ้งเจ็ดโตไปให้แม่คำสี่บ้านพี่น ประมาณ4 โมง 4 โมงครึ่งจังสิปิ้งไปนะนี่ ก็สิสุกแล้ว ใครสนใจก็สั่งได้นะทุกคนสั่งไปให้ไผ่ก็ได้แบบว่าพี่น้องอยู่แถวเซโนหรือว่าฝากต่างแขวงก็ได้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันฝากได้เด้ ปิ้งปลาก็มีตัวใหญ่ๆปลาโจก แซ่บๆต้องมาลองซีมันแหละคันเฮาเว้าก็บ่เชื่อเนาะ ต้องลองมาลองซีมเบิ่ง ใกล้สิสุกแล้วทุกคน เพราะว่าปิ้งรอบปิ้งคืนหนึ่งแบบไก่ต้นแบบสมมุติว่าปิ้งเซตหนึ่งนะก็ใช้เวลาประมาณ 30-40 นาที เพราะว่าปิ้งต้องให้สุกทั้งขาทั้งโต บางเห็นบางห้างเขาจะปิ้งแบบว่ากระดูกยังแดงอยู่แต่ห้างเจ๊ขาวนี่สุกหมดนะทุกคน อาจจะมีพลาดบ้างหน่อยหนึ่งนะ โอ้มาแต่เช้านะโส บ่คือมาแต่เช้าแท้
เอื่อยได้เท่าหัวเอื่อยมา
ตายมาแต่เช้าแต่เสียว หน้าบ้านเจ๊ขาวรถก็มีมาเรื่อยๆแหละแต่เขาบ่จอดเนาะถนนหนทางก็เนาะทุกคนกระดอกกระเดี้ย บ่ได้อยู่ประมาณ10 กว่ามื้อ ทางเป็นหลุมเป็นบ่อแท้ๆพวก เรียกว่าถึง ขนาดแบบว่า เป็นขุมแบบว่าคือเขาดักเนี้ยก็ดักหนูบ่ขุมเนี่ย มันเป็นยังกูบ่อยู่10 กว่ามื้อคือเป็นขนาดนี้ บ่
โอ้โหเลย เขาล่มหลายพันเลย
กระดอกกระเดี้ยเนาะขนาดรถใหญ่ขี่ไปก็ยังบ่นะ หลังจากปิ้งไก่ไม่ยังแล้วแล้วเจ๊ขาวกับมาเห็ดข้าวเหมานะทุกคน กินใบแดงข้าวเหมา
ไปได้กินบ่ข้าวเหมาแล้วค่ะ กินเผ็ดแล้ว
บ่เห็ดขายสิเห็ดไปขายแบบสินะ ก็มีบักพร้าวเนาะบักพร้าวป่นแบบซี่แหละเอาของนอกนี่ก็ใส่เกลือนะทุกคน ใส่เกลือแล้วน้ำตาลใส่หมดเลยทุกคนนี่ข้าวเหมาซื้อมาจากปากเซ โล65,000อยู่ปากเซ อยู่บ้านฮัลโหลไทยเลยดำข้าวเหมา70อยู่ปากเซโล65แล้วก็ใส่น้ำในหนึ่งใส่น้ำฮ้อนนะทุกคน เจ๊ขาวเห็ดแบบง่ายๆแหละเฮ็ดกินเอง เฮ็ดเพื่อเขาเจ้าในหนึ่งมันก็สิกินว่าอีแดง ข้าวเหมา เพราะว่าเอาน้ำใส่ย้อนหยัง ย้อนอยากให้มันอ่อนหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าข้าวเหมาเป็นข้าวเหมาแห้งเด้ เป็นข้าวเหมาแห้งแล้วก็อยากให้มันอ่อนหน่อยหนึ่ง กิโลหนึ่งหักเห็ดบ่หมดดอกเพราะว่าเจ๊ขาวกินมื้อเช้านี่ หมูแม่นกินมื้อเช้าว่าคิดว่าคือ กินมาแต่อันนั้นนะ กินมาแต่ผักเซแน่น้อยหนึ่ง คันบ่ใส่น้ำมันก็สีนั่นน้อยหนึ่งอะไรมันก็สิแข็งต้องใส่น้ำให้มัน อ่อนๆน้อยหนึ่ง คันใส่หลายก็บ่ได้เม็ดมันสิผุโพดเวลาหยำมันบ่หอมมันนะ ก็ให้มันถูกกับใส่เวลาประมาณแดงๆมานี่เอาน้ำให้หน่อยหนึ่ง เอาน้ำไอ้นี่กดน้ำฮอดหน่อยหนึ่ง เย็นมันบ่นะ นี่อ่ะ มันได้เลขออกใช่ปะ
โอ้ เสา
เอออ่ะมึงคือมาแต่เช้า
เอามาเบียร์ได้แล้วมาแบกหาเสี่ยว
เออ
เสี่ยวมันไปแต่เช้า
เสียไปแต่เช้า
แม่น
เสียไป2 มื้อพอได้
เนาะ ก็เพื่อนเลยเนาะ
เพราะว่าคันบ่นะเพราะว่าท่านอีกตัวยังสิบ่มากูจะไปอุบลดิ
เออ
ก็นางมานะเขาบ่ได้ไปซ้ำ กูจะไปอุบลกับทีมงานไปกินเนี่ยก็ ไปกินบุฟเฟ่
อืม
ก็บ่ได้กินซ้ำ ก็ขอบใจเอ้ยมีนาเด้อที่จ่ายค่าบุฟเฟ่ให้น้องได้รอบหน้าน้องไปแน่นอนเอ้ย เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะ ก็ยังเพิ่นก็ยังให้จะเฮากินไปม่วนกับทีมงานนั่นแหละ เอ้ยลีน่า เอ้ยวันนี้ ใช่ทุกคน หักต้องให้อ่อนก่อน ออกเค็มๆหน่อยหนึ่ง ข้าวเม่าก็เริ่มลายเลยเนาะเพราะว่าเขาบางคนก็เกี่ยวเลยได้ข้าวฮะ เขาคือเกี่ยวไว้เถอะบะ ใบแดง เขาคือเกี่ยวไว้แท้ นี่ทุกคน ออกมาหน้าตาประมาณนี้ เป็นอย่างให้ลูกให้หลานบ่ ดูนี่ข้าวเม่านี่ ดูได้ไหม
ไปเป็นเดือนเป็นปีได้ยังมากิน
นะ บายการ ได้เท่านี้แหละมีเงินเท่านี้
ไปเฮ็ดยากเลย
ข้าวเม่านะทุกคนแซ่บๆ มา ทุกคนข้าวเม่านำกันเฮ็ดแล้วแล้วนี่ ล่นเมื่อกี้ยังมาอ่อนตอนเฮ็ดแล้วมันยังแข็งเนี่ยทุกคนนี่ใส่มือกินมันยังแซ่บ เสียงรถก็ดังดังหน้าบ้านเจ๊ขาวไม่เข้าถึง เป็นแบบว่าดักหนูหรือดักหยังเป็นบ่อเป็นหยังค่ะขนาดบ่ได้มา บ่ได้อยู่เดือนบ่ฮอดเดือน30กว่ามื้อ ถนนหนทางเป้เพหลาย คือเจ๊ขาวถ่ายไว้ก่อนเนี่ยหนาน้อยหนึ่งนะทุกคน เจ๊ขาวขับรถไปวันตกใจป๊าดกระดอกกระเดียด รถจักรเขาก็ล่มหลายๆคันเห็นน้องเขาเอา เวลาขี่แล้วมันเป็นหลุมเป็นบ่อนะ ก็เมา ก็แซ่บ เวลาเฮ็ดต้องใส่อันนะใส่น้ำน้อยหนึ่ง มันใส่หลายมันบ่แซ่บ ใส่มือหยิบกินเลยค่ะ เสียงรถก็หลายหลาย แต่บ่มีคนจอดซื้อ มื้อนี้เขาขายไก่ได้ประมาณ เมื่อกี้เนี่ยขายได้6ตอนนั้นได้6-7โตมาขายอีก5เขาขายไก่11โตมาเลยทุกคน นั่งไปน้ำขายไปน้ำนั่นแหละจะได้ยังบ่ กินข้าวกินเฟอบ่ปิ้งไก่ก็มีเฟอก็มี เอิ้นเพิ่นก็บ่มา มันหอมๆ ร้านอื่นก็ขายบ่ดีกัน รถแล่นหลายแต่คนแวะซื้อบ่มีช่วงนี้ มีแต่รถโดยสาร จักหน่อยก็สิปิ้งไก่ เอ้ยแหล่เอ้ยจัสซิน่าเนาะเพิ่นสั่งไก่เจ็ดโตไปให้แม่คำศรีเนาะเพิ่นอุดหนุนซอยเจ๊ขาวเพิ่นน่ะช่วงนี้เพิ่นก็ใจดีแหละทุกคนนะเพิ่นก็ขายเพิ่นก็เห็นเจ๊ขาวขายบ่ดีแหละมาแต่บ้านใหม่ก็เลยแม่คำศรีเป็นเสี่ยวเพิ่นเด้ เพิ่นอายุไล่เลี่ยกันเลยเพิ่นเอิ้นเสี่ยวกันน่ะนะ เพิ่นก็สั่งไก่เจ็ดโตจังมาเจ๊ขาวเอาไปให้ตอนเอาไปให้เจ๊ขาวก็ถ่ายไปเบิ่งบ้านคำศรีแหละทางไปนำและแม่คำศรีสวยหรือบ่สวยแม่คำศรีสวยกว่าคำงามกว่าคำศรีทุกคนยังหนุ่มกว่านุ่มๆขนาดลูกชายเพิ่นก็ใหญ่เติบเลยนะทุกคน นั่นแหละเจ๊ขาวขายไปน้ำกินไปน้ำ เบิ่งไปน้ำเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งเพิ่นขายซอยมึงบ่กินบ่ดา เนี่ยตักไปกินนะ มันหวานหอมๆแซ่บๆ เสียดายบ่ได้ไปเนี่ยนะบ่ได้ไปอุบลอยากกินแบบบุฟเฟ่อาหารทะเล
เอา เกลือไก่
เผือไก่ก็สวย ไว้หนึ่ง แต่ก่อนสมัยก่อนขายดีดีช่วงไหนก็คือว่าวเลยทุกคน มัน เป็นอย่าง แต่เงินเขาก็ได้เงินล้านกว่าออกมา นอนกับปวดเนื้อปวดตัวมาหอดจักเป็นอย่าง ปวดกระดูกกระเดี่ยว ตื่นตั้งแต่6 โมงดูหักพลิกไปพลิกมาไม่ตื่นนะ ไม่ได้ลุก กินไปบ่นไปนะทุกคนเสียดายบ่ได้ไปอุบลเด้ โอกาสหน้าเนาะ นะทุกคนคลิปนี้จบตอนนี้เด้อ ขอเมา จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในบ๊ายบาย